สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ มาดูนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนั่นเอง เงินช่วยเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบใหม่นะคะ จะมีใครได้บ้างนะคะ หรือว่ามีใครมีสิทธิ์บ้างนะคะ สำหรับการคาดการณ์มีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงมีนาคมหรือเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ต้องผ่านการอนุมัติของครม.ก่อน ซึ่งเงินช่วยเหลือนี้นะคะ ใครจะได้สิทธิ์บ้างนะคะ ก็จะต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะ มีรายได้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ภายในครัวเรือนนะคะ มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนั่นเองค่ะ ทรัพย์สินทางการเงินก็ได้แก่เงินฝากธนบัตรตราสารหนี้ต่างๆนะคะ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคน หรือในระดับครัวเรือนก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ต้องมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน เกินจากเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด ไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป ไม่มีวงเงินกู้ซื้อรถยนต์ตั้งแต่ หนึ่ง ล้านบาทขึ้นไป ไม่เป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานะสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนนะคะ ผู้รับบำนาญข้าราชการการเมืองรวมถึงสสและสวนะคะ กรณีไม่มีครอบครัวห้องชุดต้องไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตรนะคะ และที่ดินไม่ใช้เพื่อการเกษตรไม่เกิน หนึ่ง ไร่ และใช้ในการเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ มีบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ตึกแถวไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวาค่ะ และร่วมกันหมดแล้วนะ รวมกันหมดแล้วนะคะ พื้นที่การเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรอบใหม่นะคะ ใครจะได้เงินบ้างก็ตามนี้เลยค่ะ